สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการมาเลือกแล้วกัน แล้วก็มาแนะนำแล้วกันสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ คุณจะเลือกอะไรดีระหว่าง Macbook แบบนี้ หรือจะเป็นตัว Mac mini ที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะแน่นอนครับมันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยซะเหลือเกิน คุณต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนนะว่าลักษณะการใช้งานของคุณมันเป็นรูปแบบไหน อยู่กับที่ไหมหรือว่าต้องการที่จะติดตัวไปด้วยทุกที่แล้วไปทำงานในทุกๆที่ทุกๆสถานการณ์ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลือกได้ตอบโจทย์ได้ไปซะทั้งหมด แล้วไหนจะมีเหตุปัจจัยในเรื่องของงบประมาณอีกนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาแนะนำทางเลือกนะระหว่างตัว Macbook หรือว่าตัว Mac mini เนี่ยในสเปคเท่ากันเนี่ยคุณจะเลือกอะไรเพราะอะไรเหมาะกับใคร ใครควรเลือกเลือกทำไมเลือกยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดู solution แรกก่อน ถ้าเป็นเซตของ Mac mini เรากำงบมาเนี่ยสมมุติว่าเราตีงบไว้สักประมาณไม่เกิน สามหมื่น อ่ะเราอยากได้ Work Space หรือว่า Workstation ของเราเนี่ยแน่นอน Mac mini ราคา สองหมื่นเก้าร้อย ตัวเริ่มต้น แค่ สองหมื่นเก้าร้อย คุณก็ได้ใช้ Mac แหละ แต่คุณมีแต่ Mac mini ไม่ได้เว้ย เพราะว่าคุณก็ยังขาดหลายอย่างเช่นจอ คีย์บอร์ด เมาส์ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่นี่คือสิ่งที่เป็นทางเลือกที่ทำให้คุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกอุปกรณ์เหล่านั้นได้ อย่างผมเนี่ยจัดแบบงบประหยัดที่สุดเลยนะ Mac mini สองหมื่นเก้าร้อย จอมอนิเตอร์อาจจะเป็น Full เอช ดี นะไม่ต้องเฮิร์ตสูงหรอกใช้ทำงานกับ Mac นี่มันไม่ต้องไปเฮิร์ตอะไรที่สูงมากมาย อาจจะแบบสัก เจ็ดสิบห้า เฮิร์ต Full เอช ดี เป็นจอ ไอ พี เอส แบบ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย อะไรเงี้ยงบสักไม่เกิน ห้าพัน อ่ากลายเป็นเท่าไหร่ละ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วใช่ป่ะ หาซื้อพวกเมาส์คีย์บอร์ด ซึ่งเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยมีให้เลือกเพียบไม่ว่าจะเป็น Mechanical Keyboard เป็นเมาส์บลูทูธเมาส์ wireless อะไรเยอะแยะไปหมด ซึ่งอย่างของผมที่ผมใช้อยู่เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็น wireless ตัวเดียวเชื่อมพร้อมกัน สอง เครื่องตัวนี้เลยนะครับ คือมันเป็นเซตกันคีย์บอร์ดกับเมาส์ ซึ่งเซตเนี่ยผมก็ซื้อมาอยู่ราคาประมาณ ห้าร้อย บาทนะเซตคีย์บอร์ดเมาส์ของ Windows เนี่ยแหละ แต่คีย์บอร์ดเมาส์ของ Windows มันสามารถที่ใช้คีย์เหมือนของตัว Mac ได้ แต่ว่าเราก็ต้องเช็คหน่อยว่าเฮ้ยปุ่มไหนมันจะกลายเป็น command ปุ่มไหนจะกลายเป็น option อะไรพวกนี้ก็เราก็ต้องมาดูอีกทีนะครับ ก็คือเช็คการเช็คนั่นแหละ เช็คในในตัวโปรแกรมว่าเอ้ยกดปุ่มนี้มันจะเป็นคำสั่งอะไร แค่นี้เราแล้วเราก็จำไว้หรือเราจะอาจจะเขียนแล้วแปะสติกเกอร์ไว้ก็ได้อ่ะก็ประหยัดไปแล้วระหว่างเมาส์คีย์บอร์ดที่งบอยู่ประมาณ ห้าร้อย บาทอะเออลำโพงอืมแน่นอนล่ะต่อให้ Mac mini เขาจะมีตัวลำโพงมาให้แต่มันเป็นแค่ลำโพงเอาไว้แค่มันแค่พอฟังแบบคือพอให้มันรู้ว่ามันทำอะไรอยู่แค่นั้นเองลำโพงไม่ได้มีมิติเสียงอะไรเลยไม่มีความเพราะไม่มีความดังอะไรเลยคือให้มาเฉยๆอะเออว่าง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ถ้าเราอยากได้เสียงลำโพงที่มันดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้เลยก็ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นพวกลำโพงอย่างเงี้ยเนี่ยลำโพงไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยพวกลำโพงบลูทูธสามารถต่อกับ Mac ได้สบายๆนะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ delay ด้วยเป็นบลูทูธ ห้า จุดศูนย์ ห้าจุดสอง อะไรก็ว่าไปแบตก็ค่อนข้างอึด ราคาเหรอ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วผมก็เอาวางตรงจอเลย Mac อยู่ข้างล่าง Mac mini อยู่ข้างล่าง ก็เชื่อมต่อลำโพงก็ออกตรงข้างหน้าเราอยู่แล้ว แค่นี้เอง หลายๆคนก็จะกังวลว่า เฮ้ย พี่ใช้ Mac mini เนี่ยมันต่อไฟตรงใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าบ้านผมไฟดงไฟดับทำยังไงอ่ะงานไม่ได้ทรงไม่ได้ save ก็ก็ต้องเจียดเงินเพื่อที่จะไปซื้อแบตสำรอง หรือเขาเรียกว่า ยู พี เอส นะครับ ซึ่ง Mac mini เนี่ยมันกินไฟน้อยมาก เพราะฉะนั้น ยู พี เอส เนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวัตต์สูงก็ได้ เอาสักประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ได้เป็นแบบ พี แอล Sine Wave อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอามาสำรองในกรณีที่ไฟดับแล้วคุณยังสามารถที่จะ save งานทันอ่าปิดเครื่องได้ทัน แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะ ซึ่งรวมๆเนี่ยที่ผมรวมมาให้ที่ผมซื้อจัดเซตมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือเซตแบบเล็กๆทั่วๆไปนะ เซตแบบประหยัดประหยัดนะ มันก็จะอยู่ในงบประมาณ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ ก็อยู่ใน rate ที่เรียกว่า budget ไม่เกิน สามหมื่น คุณก็ได้เซต Mac Setup นะฮะ แค่ สามหมื่น คุณก็ได้แหละ Mac โอ เอส แล้วเป็น เอ็ม ทู ด้วย เพราะมันเป็น Mac mini เอ็ม ทู แต่ว่าเป็น Mac mini เอ็ม ทู ที่เป็นตัว base model ก็คือเริ่มต้นนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราลองไปดูอีกเซตหนึ่งซึ่งมันมันง่ายอยู่แล้ว มันจบที่ตัวตัวมันตัวเดียวอยู่แล้ว ก็คือ Macbook เซตของ Macbook คือไม่ต้องมีอะไรมาก ทุกอย่างมันมันอยู่ที่ตัวมันเลย จบที่ตัวมันเล็กไซส์ย่อมันมีทั้งหน้าจอของมันเอง มีทั้งคีย์บอร์ด มีทั้ง trackpad มีทั้งแบตเตอรี่ในตัว มีลำโพงที่เสียงดี จบที่ตัวเขาเลย แต่ถามว่าแล้วขนาดล่ะ ด้วยที่ขนาดมันก็คือขนาดของโน้ตบุ๊ก ถ้าเรื่องของ performance อะเนาะ เรื่องของความใหญ่โต เรื่องของหน้าจอที่เราเลือกได้ ลำโพงที่เราเลือกได้ เมาส์คีย์บอร์ดที่เราเลือกเองได้ ใน Macbook มันก็จะไม่สามารถที่จะเลือกได้ อันนี้พูดถึงว่าในงบที่ใกล้เคียงกันก่อนนะ พอมันเป็น Macbook มันจะแพงกว่าแน่นอน มือหนึ่งของ Macbook ถ้าเป็นตัว Air เอ็ม ทู เป็นตัว สิบสาม นิ้ว ราคามันก็จะเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้ที่ปรับลงมาก็ยังแพงกว่า Mac Setup ที่เป็น Mac mini อยู่หมื่นหนึ่งแต่สิ่งที่คุณได้มาคือคุณได้ทุกอย่างรวมแล้วย่ออยู่ในแค่ Macbook อันเดียว สะดวกในการใช้งาน สะดวกในการพกพา สะดวกในอุปกรณ์ที่คุณไม่ต้องมีอะไรต่อพ่วงมากมาย แต่ก็ต้องแลกในเรื่องของ working space หรือว่า workstation ที่คุณจะไม่มีอะไรเลยนะ คุณก็มีแค่ Macbook อันเดียว คีย์บอร์ดโอเค มาเท่า trackpad อะไรโอเคลำเสียงลำโพงโอเค แต่ว่าหน้าจอมันก็จะเล็กมาก ถามว่าทำงานนอกสถานที่ทำงานที่อื่นเนี่ยสะดวกจริง แต่พอมานั่งทำงานนานๆ ผมเชื่อว่ายังไง workspace แบบนี้มันก็ทำให้คุณทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพแล้วก็ถูกหลัก economic มากกว่า ถ้าคุณอยากจะให้มันแบบพกก็ได้ด้วย หรือว่าทำงาน workspace ก็ได้ด้วย นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องซื้อ Macbook เพื่อจะมาเสียบอุปกรณ์ทุกอย่างแทน Mac mini งบมันก็จะบานปลายขึ้นไปอีกนึกภาพออกปะอ่า อันนี้ซึ่งมันมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ มันก็เป็นทางเลือก ถ้าคุณมีงบที่ไม่จำกัดคุณก็จัดได้เลย หลายๆ คนมีงบจำกัดก็จะเลือกไม่ถูกระหว่างเอา Mac mini หรือจะเอา Macbook ดี ทีนี้เรามาดูกันทีละอย่างทีละประเด็นระหว่าง Mac Setup ที่เป็น Mac mini กับเป็น Macbook เพียวๆ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของขนาดหน้าจอ แน่นอนเรื่องของขนาดหน้าจอเนี่ย Macbook มันสู้ Mac Setup ไม่ได้แล้วเพราะ Mac Setup เราเลือกจอเองได้นี่ เราเลือกจอเองได้ว่าเราอยากได้จอแบบไหน อยากได้จอกี่นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี สอง เค โฟร์ เค ตามใจเราได้หมด แต่ Macbook ถ้าคุณไม่ต่อจอเสริมหรือไม่ไม่ซื้อจอเสริมมาใส่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกความละเอียดของหน้าจอหรือขนาดหน้าจอได้ ต่อให้คุณเลือกขนาดหน้าจอที่เป็นตัว Air สิบสาม ไปเป็น Air สิบห้า นิ้วก็เหอะ แต่ราคามันก็ค่อนข้างโดดขึ้นไปแบบ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย อ่ะ เป็นคุณคุณจะทำใจได้ไหมล่ะสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดจริงๆ แล้วอยากจะ weight ในสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด แล้วก็เหมาะกับการทำงานของคุณมากที่สุดเนี่ยผมก็เลยแนะแนวทางระหว่างสองเซตนี้ว่าคุณจะเลือกอะไร ความละเอียดหน้าจออันนี้ผมผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันมันยืดหยุ่นกันได้ ความละเอียดหน้าจอ Mac เขามี สอง เค อยู่แล้ว หน้าจอเราก็สามารถที่จะซื้อ สอง เค มาใช้ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่มันจะ fix เท่าไหร่ เพราะว่าแน่นอน Mac Setup ที่เป็น Mac mini มันยืดหยุ่นกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีแค่ Mac mini เป็น mini พี ซี ตัวเดียวที่เหลือเราสามารถ custom ได้หมด ยกเว้น Macbook ที่ทุกอย่างมัน fix มาที่ตัวสเปคของน้องเขา แต่ Macbook ก็ไม่ใช่ว่าต่ออุปกรณ์ไม่ได้ ก็สามารถที่ทำได้เหมือนเช่นเดียวกัน แต่มันก็จะกลายเป็นเหมือนงบมันจะบานปลายไง มันจะสูงกว่าเมาส์คีย์บอร์ดแน่นอน ถ้าคุณเป็นคนที่ถนัดเมาส์ trackpad หรือว่าตัวคีย์บอร์ด Magic Keyboard ใน Macbook ก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าคนที่เขาไม่ถนัดล่ะ ยังไง Mac mini ก็สามารถที่จะมีทางเลือกได้มากกว่า เช่น ใช้ Mechanical Keyboard ไหม ใช้เมาส์ที่เป็นเมาส์ Logitech Master เอ็ม เอ็กซ์ สาม ไหม ถนัดกว่า สะดวกกว่านะสำหรับหลายๆ คนอยากใช้ Mac แหละ แต่ว่ายังอยากใช้ setup ที่ตัวเองถนัด Mac mini ก็จะได้เปรียบกว่า เรื่องของแบตเตอรี่ อันนี้ Macbook ได้เปรียบเลยแหละ การยกไปใช้ทำงานหรือว่าต่อแม้ให้แม้ว่าไฟจะดับยังไงก็ยังทำงานได้ด้วยที่แบตเตอรี่เขาอึดแต่ว่า Mac mini เขาไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัว ไฟดับต่อให้มีแบตสำรอง คุณก็ควรที่จะ save งานแล้วปิดเครื่อง ไม่ควรที่จะทำงานต่อ แบตเตอรี่สำรอง ยู พี เอส ไม่ได้ทำมาเพื่อให้คุณต้องทำงานต่อไปได้นึกภาพออกปะเหมือนเขาเอามีไว้การลืม save ไฟล์กันการไฟกระชงกระชากต่างๆนานาตัวประสงค์เขาเรื่องของลำโพงอันนี้ Mac mini จะเสียเปรียบถ้าเป็นตัวลำโพง built-in ของ Mac mini แต่ถ้าเป็นลำโพง Book เนี่ยลำโพงดีกว่าเยอะเลย แต่คุณเลือกที่จะซื้อลำโพงมาต่อแยกใน setup ของ Mac mini มันก็จะดีกว่า แล้วก็มีตัวเลือกให้ได้เยอะกว่านะครับอันนี้ผมมองในมุมมองว่า Mac mini อยู่กับที่เสริมอะไรได้หมดเปลี่ยนอะไรได้หมดแล้วมันอยู่กับที่อยู่แล้ว จะคนละอย่างกับ Macbook Macbook เนี่ยก็ถามว่าก็เอาลำโพงมามาต่อบลูทูธแยกได้ไหมต่อได้ แต่มันจะผิดคอนเซปต์ของ Macbook ไงคือ Macbook ควรที่จะเป็น Macbook ที่จบในตัวเดียว และพกมันแค่นั้นแค่ตัวมันตัวเดียวไงเออถ้าเกิด Macbook พกลำโพงไปด้วยพกเมาส์พกคีย์บอร์ดไปอะไรไป มันก็ไม่ใช่ Macbook ไงมันก็กลายเป็น mini พี ซี มันก็กลายเป็น Mac mini เหมือนกันก็ไม่แตกต่างกันนึกภาพออกปะแค่เป็น Mac mini ที่มีจอติดมาให้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นควรจะแยกให้ชัดเจนเนาะไม่งั้นมันจะไม่สะดวกทันทีถ้าเกิดมันมันต้องพกอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เรื่องของลำโพงเนี่ยผมมองว่าของ Macbook ดีมากแล้วแต่ Mac mini สามารถที่จะ add ลำโพงที่เราสามารถเลือกเองได้ที่ดีกว่าได้เช่นเดียวกันลำโพง Marshall ลำโพงแบบแบรนด์ดังๆ เยอะแยะมากมายก็ต่อได้ก็จบเรื่องของการพกพาอันนี้ชัดเจนว่า Macbook พกพาได้ง่ายกว่าและจบง่ายกว่าด้วยตัวของเขาเอง แต่ Mac mini ไม่ใช่ว่าพกไม่ได้ ในกรณีที่ถ้าเกิดคุณทำงานอาจจะเป็นครูอาจารย์หรืออะไรเงี้ยแล้วทำงานระหว่างแค่ที่บ้านกับที่ทำงาน หรือแบก Mac mini ไปต่อออกโปรเจคเตอร์หรือไปต่อออกจอที่ที่มหาลัยหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถที่ทำได้เช่นเดียวกัน เช่น คุณแบก Mac mini ตัวเดียวไป แล้วแต่ละสถานที่ที่คุณทำงานเนี่ยมันมีsetup รอคุณอยู่แล้ว เช่นเมาส์คีย์บอร์ดมีอยู่แล้ว จอมีอยู่แล้ว หรือโปรเจคเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันฉายภาพได้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาก็แค่พก Mac mini ตัวเดียวก็ไปวางก็แค่เสียบอุปกรณ์แค่นั้น แล้วก็ทำงานได้เลย สอนได้เลย present ได้เลย ไม่ใช่แค่บุคลากรที่เป็นครูอย่างเดียว อาจจะเป็นนัก present อะไรต่างๆนะมันก็สามารถที่จะทำได้ เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ยืดหยุ่นเท่ากับ Macbook ที่สามารถไปทำงานได้ทุกที่มากกว่า เช่นร้านกาแฟร้านกาแฟที่บ้านบนรถอะไรเงี้ยมันก็จะจบที่ตัวมันได้แบบดีกว่าเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการพกพาเนี่ย Mac mini พกได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้พกจบเลยแบบทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยยังไง Macbook ก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้มากกว่า เรื่องของความแรงผมว่าใกล้เคียงกัน ถ้าตราบใดที่เป็นสเปคเดียวกันชิป เอ็ม ทู เหมือนกัน RAM เท่ากัน ROM เท่ากันเนี่ยความแรงไม่หนีห่างกัน เพียงแต่ว่ามันจะไปวัดกันในเรื่องของความร้อนและการระบายความร้อนเนี่ย Mac mini จะได้เปรียบเพราะ Mac mini มีพัดลมมาให้ และด้วยตัวขนาดเครื่องที่มีความหนามากกว่าการระบายความร้อนที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องของการ throttling หรือว่าการ drop performance ในตอนที่มันร้อนเนี่ยมันจะทำงานได้ยาวนานแล้วก็อึดกว่าของทางฝั่ง Macbook อ่าอันนี้อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อนเนาะ Macbook เอ็ม ทู พอมันร้อนมันก็ drop มันเป็น MacBook Air มันบาง ส่วน Mac mini เอ็ม ทู เหมือนกันใช้งานไปได้เรื่อยๆเลย ไม่มีการ drop แน่นอน ระบายความร้อนดีมีพัดลมให้ด้วย สรุปละกันเนาะสรุปง่ายๆเลยนะ คือถ้าคุณเป็นคนที่เน้นใช้ Mac แล้วทำงานอยู่กับที่ แทบจะไม่มีโอกาสได้ออกไปข้างนอก หรือจะแบกเขาไปทำงานที่อื่นเลยเนี่ย ผมมองว่า Mac mini เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีตัวหนึ่ง ประหยัดกว่า Macbook และ custom อุปกรณ์เสริมเองได้ หน้าจอคุณอยากได้แบบไหนอ่ะ ยี่ห้อไหนสียังไงความละเอียดเท่าไหร่ คีย์บอร์ดคุณอยากได้เป็นอะไร Keychron อะไรก็แล้วแต่ Mechanical Keyboard ระดับเทพๆที่คุณชอบ เมาส์คุณจะเลือกเป็นเมาส์ Apple เองก็ได้ หรือจะใช้เมาส์ที่เป็น Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม หรือเมาส์อะไรก็ได้ที่คุณถนัดลำโพง คุณจะต่อลำโพงมาชง Marshall ได้หมดนะครับ ตรงนี้มันเลยทำให้คุมงบได้ง่ายกว่าสำหรับ Mac mini อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานไม่ได้อยู่กับที่ เช่น ไปกับต่างจังหวัดบ่อย ออกหน้าไซต์งานบ่อยๆ เช่นเซลล์หรือว่าต้องไปทำงานนอกสถานที่ต้องไปพบลูกค้าทำงานตามร้านกาแฟอยู่ไม่เป็นที่เอาง่ายๆ Macbook คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ หนีไม่พ้นจริงๆ Macbook คือตัวจบพกน้อย พกง่ายแล้วจบที่ตัวเขาตัวเดียวไม่ต้องพกอะไรเยอะเลยแค่อะแดปเตอร์ชาร์จก็จบแล้ว หรือสำหรับสายช่างภาพที่ต้องไปลุยหน้างาน แล้วต้องเอางานทำแล้วทำแต่งรูปให้ลูกค้าเห็นเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสามารถที่ส่งงานได้เลย ว่ากันไปผมว่าทั้งคู่เนี่ยจุดประสงค์ค่อนข้างชัดเจนนะเลือกให้เหมาะการใช้งานของตัวเอง อันนึงเหมาะกับการอยู่กับที่เป็น workstation อีกอันนึงเหมาะสำหรับเป็น พกพาแล้วกันอ่าเอาไว้ลุยได้ทุกงานลุยได้ทุกสถานการณ์ลุยได้ทุกพื้นที่นั่งทำงานที่ไหนก็ได้นะครับก็แน่นอนละส่วนต่างมันมันมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ทั้งสองอย่างเลยรวมกันนะคุณก็แค่ซื้อ Macbook ที่แรงๆมีพัดลมอย่างเช่นพวก Macbook Pro แล้วคุณก็เอามาวางแทน Mac mini ต่อออกจอแยกต่อเมาส์คีย์บอร์ดมันก็คือการเอาสองอย่างนี้มารวมกันเวลาคุณอยากออกไปทำงานสถานที่คุณก็หยิบ Macbook ไปเวลาคุณอยากได้ Workspace Workstation ของคุณคุณก็แค่เอากลับมาเสียบกับอุปกรณ์ที่คุณมีทั้งหมดแต่ทั้งสองอย่างนี้พอมารวมกันงบประมาณมันจะสูงขึ้นไปอีกเยอะเลยอันนี้แค่มาแนะนำสำหรับคนที่มีงบจำกัดจริงๆแล้วต้องการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นผมอ่ะมีทั้งคู่แหละทั้ง Mac mini ทั้งตัว Macbook ใช้งานกับคนละแบบติดใจคนละแบบอ่ะมันมันเลือกยากนะมันเลือกยากแต่ว่าส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ไปออกไปทำงานนอกบ้านหรอกส่วนใหญ่ก็ทำงานในบ้านแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยด้วยที่ที่บ้านผมมีคนชราเนาะพ่อแม่ผมอะไรเงี้ยบางทีแบบเขาด้วยที่เขาแบบอายุเยอะแล้วอะแล้วพอมันไม่มีคนดูแลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าเขาเขาไปธุระกันแล้วเขาไม่ว่างบางทีผมทำงานข้างบนไม่ได้เนี่ยผมต้องลงไปไปคอยดูแลแม่ไปเฝ้าแม่อะไรเงี้ยการที่มี Macbook เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราได้ทำงานด้วยแล้วก็ได้ลงไปเฝ้าแม่เราด้วยอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ควรที่จะต้องมี Macbook แล้วก็ Workspace ของผมก็คือ Mac mini หรืออาจจะใช้ Macbook ตัวเดียวต่อทั้ง Workspace แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานนอกสถานที่ได้ด้วยถามตัวคุณดูคุณใช้งานลักษณะแบบไหนเป็นหลักพฤติกรรมชีวิตประจำวันของคุณคุณได้ใช้แบบนี้แบบนี้บ่อยแค่ไหนลองสังเกตตัวเองดูแล้วค่อยมาจัดเซตว่าเราควรจะเลือกแบบไหนถ้าเป็นในส่วนของเด็กนักศึกษาเนาะนิสิตนักศึกษาใหม่ต้องการซื้อไปเรียนมันก็จะมีสองแบบอีกเน้น Macbook เอาไปทำงานได้ทั้งมหาลัยได้ทั้งทุกที่กับอีกประเภทหนึ่งคืองบจำกัดอ่ะอาจจะทำงานแค่อยู่ในห้องในหอของตัวเองเอาง่ายๆเลยถ้าสอง solution เนี้ยสองทางเลือกเนี้ยทางเลือกไหนที่ประหยัดที่สุดก็คือทางเลือกของ Mac mini เพราะอะไรคุณสามารถไปลด cost ส่วนอื่นได้หน้าจอคุณอาจจะเอามือจอมือสองราคาสัก สองพัน สองพันห้าร้อย จอ Full เอช ดี มาต่อเมาส์คีย์บอร์ดเซตหนึ่งห้าร้อยก็ได้แล้วลำโพงอาจใช้ลำโพงเดิมมาก่อนก็ได้หรืออาจจะใช้พวกหูฟังก็ได้อ่าอะไรเงี้ยมันก็ทำงานได้โดยที่งบมันจะไม่แบบไม่เลยเถิดไปเยอะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแค่นั้นอะแต่ถ้าเป็น Macbook ตัวเริ่มต้นอย่างต่อให้เป็น เอ็ม วัน นะมันก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทยิ่ง เอ็ม ทู สามหมื่นเก้าพัน อ่ะแล้วถ้าเป็น Air เอ็ม ทู ที่เป็น สิบห้า นิ้วมันก็เถิบไปเป็น สี่หมื่น กว่าคือมันไม่ไหวนะบางคนไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น Mac mini เป็นตัวเลือกที่ผมว่าประหยัดที่สุดและคุ้มค่าที่สุดในความแรงนั้นแล้วประมาณนี้ละกันนะครับก็ใครมีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์แชร์ความคิดกันได้ใต้คลิปเลยว่าคุณเป็นคนใช้งานแบบไหนแล้วคุณเลือก solution แบบไหนแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจไม่ได้อยู่ละกันเนาะสำหรับวันนี้ผม Mac mini Macbook ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ